สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วงเล่มนี้ดีไหม วันนี้กลับมาเจอกับเรื่องยูเมะเนโกะสัญญาณป่วนก๊วนต่างดาว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มาครับผมเรื่องนี้แค่หน้าปกลายเส้นคุ้น คุณคุ้นไหมผมก็คุ้นนะแต่ว่าที่จริง ตอนแรกแว็บแรกนึกว่า To Love Ru ออกภาคใหม่ไม่ใช่นะอันนี้เป็นนักเขียนใหม่นะเขาเป็นนักเขียนที่ หน้าใหม่ที่ลงในรายสัปดาห์แล้วเป็นที่นิยมมากนะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นที่โด่งดังมากก็เลยได้พิมพ์เป็นรวมเล่มมาถ้าข้อมูลไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่เคยไปหาข้อมูลเรื่องนี้มาเพราะว่าด้วยความคล้ายว่ามันใช่หรือเปล่ากลับกลายเป็นว่าไม่ใช่แล้วกลายเป็น นักเขียนดาวรุ่งเขาบอกว่าดาวรุ่งใหม่เลยนะที่ กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ มาตามธรรมเนียมเปิดปกในครับผม โอ้โห เดี๋ยวฟึบ ขอแอบดูก่อนนะ โอ้โหปกในให้ดูไม่ได้ครับผมอันนี้ ฟึบฟึบขอดูข้างหลังก่อน โอ้ข้างหลังยังพอโอเคยังพอทำเนาเหมือนสติกเกอร์นะ แต่ข้างหน้านี่ให้ดูไม่ได้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกของเราครับผม ที่เป็นคนจืดจางในห้องเรียน เพราะว่าตอนที่โรงเรียนเราเข้าไปใหม่เขาจะให้จับกลุ่มทำนู่นทำนี่กันแล้วพระเอกเราดันพลาดไม่มีกลุ่มอยู่กลายเป็นคนจืดจางที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยในห้อง เขาก็เลยกุ้มใจพยายามหาทางให้มีตัวตนในห้องเรียนครับผม และนางเอกของเราก็โผล่มาชะแวบนี่โผล่มาแบบนี้เลย นางเอกของเราคล้ายๆกับเซลล์ขายตรงมาขายสินค้าเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นครับผม นี่ มาขายไอ้ตัวนี้ให้พระเอกเป็นตัว เขาบอกว่าจะช่วยทำให้มีความรู้สึกสัมผัสอะไรดีขึ้นสักอย่างเนี่ยแหละอันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะแค่เปิดอ่านคร่าวๆก่อนมารีวิวแต่ก็ยังไม่ได้อ่านดีเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่เคยอ่านมาก่อนเหมือนกันแค่ตอนนั้นเห็นว่ามันมีเรื่องนี้ ออกมาก็เลยลองไปดูคร่าวๆว่าใครเป็นคนวาดไปหาข้อมูลมาอย่างเดียว นี่ ปุ๊บโอ้โหเจอฉาก service นี่เชอร์วิส ลิ้นพันแล้ว รีบเปลี่ยนก่อน ปุ๊บเอามาขายพระเอก แล้วพระเอกก็ดันไปทำให้น้องตัวนี้ร้องไห้ไปพูดแทงใจดำ สุดท้ายก็ใจอ่อนยอมตกลงซื้อแล้วสรุปไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่อุปกรณ์ครับผมเป็นปรสิตอะไรสักอย่างนี่แหละระดับ S ที่ไปฝังร่างใครแล้วจะไม่สามารถเอาออกได้ทีนี้ก็ซวยแง่แก่นางเอกของเราก็ซวยรับกรรมเลยครับผมต้องรับผิดชอบมาอยู่กับพระเอกคอยดูแล เรื่องนี้เขาก็ เอานางเอกก็จะเอาพยายามเอาของที่ทำให้พระเอกใช้ชีวิตโอ้โหนี่ service ทำให้พระเอกได้ดีขึ้นอันนี้พี่สาวพระเอกนะ โอ้โหดูท่า เอามาให้พระเอกได้ใช้ชีวิตดีขึ้น โครงเรื่องคุ้นๆไหมเอาจริงอะผมอ่านอะ คุ้นมากเหมือน To Love Ru แรกๆที่จะเป็นลาล่ามาจากต่างดาวเหมือนกันแล้วก็เอาของมาช่วยลิโตะ อย่างต่างแต่ว่าลิโตะอะพระเอกก็คือจะต่างกันตรงที่ลิโตะจะเป็นเทพล้มจะล้มแล้วก็ทะลึ่งตลอดแต่อันเนี้ย อุ้ยอันนี้เปิดอันนี้นานไป อันเนี้ยจะเป็นแนวของอ่ะจะเป็นทะลึ่งทะลึ่งเหมือนกัน นี่ ดูทรงแล้วตอนแรกยังไม่ได้คิดแบบ มันจะคล้ายกันขนาดนั้นเลยเหรือวะ ก็อ่านไปเรื่อยๆนะอ่านแบบไม่ได้อ่านแบบเจาะทุกคำพูดนะก็อ่านแบบ คร่าวๆมา ก็จะมีอันนี้พี่สาวยอมรับแล้วอันนี้ปุ๊บโอ้โหมา service มาอีกแล้วจะเป็นแว่นที่นางเอกเอา มาให้พระเอกครับผมส่องแล้วดันเป็น ทะลุเสื้อผ้านี่ทะลุเสื้อผ้า โครงเรื่องเห็นไหมมาคล้ายๆกัน โอ้โหอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้บอกเลยว่าต้องซื้อถ้าเป็นภาพอย่างนี้แล้ว service อย่างนี้ ยังไงก็ต้องซื้อเนื้อเรื่องก็ดูตลกตลกนะไม่ได้เครียดมากก็สนุกสนุกเอาง่ายๆอ่ะนึกถึง To Love Ru แล้วอ่านใครที่ เป็นแฟน To Love Ru มาอ่านเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนมา way เดียวกันเลย ทะลึ่งเหมือนกันอะไรเหมือนกันโครงเรื่องคล้ายๆกัน ถ้าตีอ่ะตอนแรกนะพออ่านแรกๆยังไม่เท่าไหร่ยังชั่งใจไว้อาจจะใกล้เคียงแค่ 20% เป็นแรงบันดาลใจมานะ แต่พออ่านไปเรื่อยๆปั๊บมันจะเริ่มแบบรู้สึกแบบ เหมือนเป็นอีกร่างอีกภาคหนึ่งภาคต่อก็ได้นะเนี่ยเขาก็จะมี ของมาอีกแล้วของมาให้พระเอกมองทุกอย่างเป็นสิ่งที่พระเอกชอบก็คือหนังสือแล้วเนี่ยพอพระเอกไปเจอปุ๊บจะไปเปิดอ่านอยากอ่านว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรปุ๊บกลายเป็นแบบนี้เฉย ไปเปิดเสื้อแล้วก็คือ จับพลัดจับผลูค่อยๆมีเพื่อนผู้หญิงเพิ่มทีละคนทีละคน service เขาก็ภาพสวยนะวาดสวยนะไม่ได้วาดแย่เลยนะ ใครที่ชอบแบบแนวลายเส้น To Love Ru เนื้อเรื่อง To Love Ru เนี่ยห้ามพลาดเลยบอกเลยเรื่องนี้ของดี ก็จะมาประมาณนี้แล้วพออ่านไปเรื่อยๆข้ามไปไวเลยนะอันนี้ก็ service เห็นไหมฟึบ ข้ามไปเรื่อยๆปุ๊บโอ้โหอันนี้ก็ service แบบไม่มีเซนนะเล่มนี้ มาตอนท้าย ดันไปเหมือนกันเกือบโอ้โหอันนี้ก็ service อีกอย่างหนึ่งฟึบ นี่ ฟึบเข้ามาปิดตรงนี้ก่อน ตัวนี้ พอเห็นตัวนี้ปุ๊บนึกถึงยามิขึ้นมาทันที feel เดียวกันตัวร้ายมาตามล่าพระเอกนางเอกเนี่ยแหละโอ้โหอันนี้จัดหนักจัดหนักให้ดูไม่ได้ให้ดูประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้คล้ายๆมากอ่านแล้วรู้สึกแบบ เอาจริง 80-90% เลยนะทำให้เรานึกถึง To Love Ru แบบนั้นเลย อุ้ยอันนี้ ลืม ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ทำให้เรานึกถึงเรื่อง To Love Ru ใครเป็นสาวก To Love Ru มาก่อนเรื่องนี้ก็อย่าพลาดครับแนะนำจริงๆทั้ง service ภาพอะไร feeling เดียวกันแม้เนื้อเรื่องจะต่างกัน แต่ก็มีความใกล้เคียงกันแล้วกัน มันคุ้มค่าในหลายๆแบบที่เราต้องควรซื้อเพราะว่ามันเพิ่งออกเล่มหนึ่งด้วยตอนนี้ใครหาซื้อรีบซื้อเลยมันแถมการ์ดอันเล็กๆด้วย ช่วงนี้ที่ออกใหม่ๆอ่ะมันจะมีพวกการ์ดแถมโปสการ์ดแถมแต่ตัวนี้จะเป็นการ์ดแถมนะการ์ดใบเล็กๆนะ ลองไปหาซื้อกันถ้าร้านค้าทั่วไปน่าจะ มีหลังงานหนังสือแต่อันนี้น่าจะ ตามร้านยักษ์น่าจะมีวางขายเรียบร้อยแล้วลองไปหาซื้อดูกันแล้วครับผมไม่เสียดายเงินแน่นอนเล่มนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วเจอกันเล่มหน้า จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปตามดูกันอีกทีนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เล่มนี้ไม่รู้จะได้ลงไหมเนี่ยสุ่มเสี่ยงเหลือเกินหลายช็อตคาไว้หลายช็อตเหลือเกินโหตายแล้วกู